มาไฟมาแล้ว ไป โอ้ยยังร้อนเลยมาจาก TikTok ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ใครอยู่บนบ้านวะ ฮะ ใครอยู่บนบ้านอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวใครเดินตาม มีคนเดินตามอ่ะ มีเสียงเดินเลยเมื่อกี้ เอาถือกล้องก่อนเดี๋ยวเคลียร์ไฟฉายก่อนมั้ยนี่เวลาไฟฉายถ่านหมดให้ทำแบบนี้นะ
ดูหลังให้ด้วย
ไฟฉายมัน กูชีวิต
รันทดจัด
รันทดจัด ไปไงได้ โอเคมา มึงดูหลัง เฮ้ย
เฮ้ยไฟมานี่ดิ
เอ้า ไปเข้าไปลุยกัน
อนุญาตออกไม้นะ
ถือไม้เตรียมตัว เสียงประทัดจริงเหรอ เสียงประทัดดังกังวานบ้านป่า
นำ ไป
เธอก็ไม่มาสักทีเขาทำไก่แดงแจกกันทุกเดียว เฮ้ย เสียงใครวะ มันมีเสียง เมื่อกี้มีเสียงตรงนี้ เฮ้ยยังร้อนเลยวะ
เฮ้ยมีกองด้วยเหรอพี่
ใช่อันนี้เป็นกองคนจีนไงกองโบราณไงนะครับ ยังร้อนเลย
โอ้แก๊ปเพียบ
แก๊ปเพียบเลยนะพี่เพื่อนนะและนี่เป็นศาลเจ้านะครับ เฮ้ยเดี๋ยว รูปบรรพบุรุษป่ะ
ไม่
หยิบขึ้นมาดิหยิบขึ้นมาดิ
ไม่ใช่ลูก
ถ้าอะไรนะผีอะไรพี่ผีหัวขาดเหรอ อะไรประกาศนีย์เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ใครเดินมา
ใบรับรองใบรับรอง
เฮ้ยทำไมมันหมุนวะ
เอ้าไปเลย
หนูมองกองเป็นโอ่งอ๋อไม่ เฮ้ย
เอ้ามีปัญหาปะ
ได้แล้วไอ้ เฮ้ยเดี๋ยว มีเงาสีดำผู้หญิง เฮ้ย บ้า เฮ้ยเดี๋ยว เงาดำเหรอสวัสดีครับ
อืม
เน็ตหมุนเน็ตหมุนหายยังครับ หายแล้วเนาะ ที่นี่มีประวัติน่ากลัวไหมคะ
น่ากลัวนะ
เฮ้ยมึงเปิดดูดิมันยังใช้ได้อยู่ไหม
อะไรอ่ะ
ไม่เปิดดูในเน็ตก่อน เปิดดูโทรศัพท์เองอะว่ามันยังไลฟ์อยู่เปล่า อันนี้มันกลับมาไลฟ์แล้วเนี่ย ที่นี่มีประวัติน่าเดี๋ยว
กำลังดูให้กำลังดูให้
เฮ้ย พี่ชายผีหัวขาด เฮ้ย ไหนวะเดี๋ยว ใครวะ เดี๋ยวก่อน
เอออะไรอยู่อะไรอยู่
ตรงนู้นนะเห็นไหมข้างเสาอะ เป็นเงาคนเป็นเงาคน เดี๋ยวอยากจะบอกนะครับว่าที่นี่เนี่ยมีประวัติคือเป็นโรงงานประทัดนะครับแล้วเกิดเหตุระเบิดขึ้นมามีผู้เสียชีวิตนะครับนี่คือประวัตินะแล้วไม่ใช่เสียชีวิตน้อยๆนะครับเยอะมากๆเป็น10นะครับผมอวัยวะกระจัดกระจายแขนขาขาดนะครับพี่ๆเพื่อนต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ไป เงาดำเดี๋ยวก่อน โอ้ยยังหลอนเลย ระวังนะขอบคุณมากครับ อยากดูแต่กลัว ไม่เป็นไรครับ สามารถเปย์เราได้นะครับพี่ๆเพื่อนนะสมัครสมาชิกได้นะครับ เฮ้ย ใครมองวะ เหมือนมีคนมองเลยอะ เฮ้ย อุ้ยยังหลอน ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ เมื่อตะกี้ตรงเนี่ยพี่เพื่อนครับเห็นแป๊บไหมแก๊ปนี่คือ พวกนี้แหละที่มันระเบิดนะครับ นี่คือแก๊ปนะครับผม เป็นโรงงานประทัดเก่านะครับ เฮ้ยมึงส่องไฟไปดิ
เนี่ยอันที่ยังไม่ใช้ยังมีอยู่เลย
ใช่ไหมอะไรอะ
เต็มเลยนะแก๊สเนี่ย
ใช่ไหม
เออ เอ้า
เฮ้ย
ไปแล้ว
ปิดไว้ก่อนไฟไม่เป็นไร เฮ้ย ใครมาแปด เฮ้ย กูรู้สึกว่าตรงนี้เหมือนมีใครเดินมาเลยว่ะ ฮะ เหมือนมีคนเดินน่ะ หลอนจังวะ เฮ้ยมึงระวังให้ดีนะเว้ย
อืม
มันหลอนว่ะตรงเนี้ย ลองอะไรนะลองแผ่เมตตาเผื่อเห็นอะไร
อืม
พี่ผี
อืม เดี๋ยวว่าจัง
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยว เรายังไม่เห็นห้องใต้บันไดเลยนี่หว่า
เออ
สวัสดีครับทุกๆคนเพิ่งติดตามฝากเนื้อฝากตัวด้วยขอบคุณมากครับบ่าวลูกติดนะครับคุณณัฐพลจันทร์อะไรเนี่ยพี่ คนหายนี่ครับอยู่นี่ครับตามหลังผมอยู่เนี่ย เดี๋ยว จิตเจรุนิจิตเจรุนิสัมภเวสีจุตินังสัมภเวสีจุตินัง สัมภเวสีจุตินังขออัญเชิญดวงวิญญาณสัมภเวสีผีเร่ร่อนที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้ มาสองคนนะครับมาสองคนนะไม่ได้มาสามคนนะครับ ถ้าสามคนนี่คือคนที่สามไม่ใช่ผีแน่นอนนะครับ เอ้ยไม่ใช่คนแน่นอนนะครับโอ้ปลิ้นพันกันแล้วตอนเนี้ย
น่ากลัวจัง
ไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่า ด้านบนนะพี่ๆเพื่อนมันมีอะไรรออยู่นะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบอกเลยว่าดุมากๆวันนี้เจอของจริง นะครับ ไอ้หนูระวังหลังลูก กูขอนำหน้า
อ๋อ
มาสวัสดีรอบดึกนะครับสวัสดีด้วยนะครับ ใครอยู่จังหวัดไหนอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆเพื่อนนะ เสียงชัดภาพไม่ชัดเดี๋ยว รู้สึกมันมีคนเดินตามไหม ฮะ รู้สึกปะ มันมีเสียงใครเดินมาเนี่ยเดินตามมาเนี่ย
ถ้าเป็นคนก็แอบออกมาเลย
หายใจไม่ทั่วท้องว่ะ ดูพี่แล้วสนุกขอบคุณมากครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ หมาเห่าอีกแล้ว อะไรของมึง ใครอะ มีคนไหม
พี่สองนี้พี่ไฟฉายผมไม่นี่
เดี๋ยวเหมือนมีคนตามมาเลยวะ
ถึงตึกเมื่อกี้เนี่ย
มีเสียงนะเมื่อกี้ ถ้าเป็นคนก็ออกมานะครับเรามาดีนะครับ
ผมมาดีนะครับผมมาดี
มาดีครับไม่ได้มารบกวนนะครับ พี่ลองไปดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันมีเสียงตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย
ตึกเลยเมื่อกี้
มองลอดวางขาหน่อยครับเดี๋ยวจะคู่นะครับ สักครู่นะ ใครจับหลังกูวะ ใครจับหลังกูวะเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มี เงียบ
เขาอยากมาทักทายโอ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อน ตอนนี้ขึ้นก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์แล้วตอนนี้ นะครับ อะไรแวบมาดำๆค่ะคุณอะไรเป๊กคนสวย อะไรแวบไปแวบมาดำๆไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขึ้นบนกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดหนักนะครับใครอยากเห็นนะสถานที่ที่หลอนระดับแบบสุดๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดให้นะครับ รอเตรียมตัวรอกันได้เลยทาง TikTok ทางเพจทาง YouTube เดี๋ยว เหมือนมีคนเดินตามเลยวะ ฮะ เหมือนมีคนเดินตามจริงนะ ขาหายดีแล้วครับผม โอ้ยร้อนวะ
แหมเหยียบขาหลัง
ไม่เป็นไร หมาก็เห่า นะครับ โอ้ เจอคนหน้าเละๆอยู่ตรงอะไรเนี่ยผมนึกว่า อ๋อไม่เป็นไรครับคือเมื่อกี้ ไอ้ที่เราไม่ได้ไลฟ์ต่อเพราะว่า มันโดนป่วนนะไม่รู้ผีหรือคนมาป่วนนะครับพี่เพื่อน มีคน อะไรเหยียบประทัดเหรอ ใครวะ3 คน สองคนนะครับสองใช่ไหม มาสองคนนะครับ มีเสียง ร้อนวะ เจอคนหน้าเละสีขาวอยู่ตรงหน้าต่างไหนครับ ตรงไหนชี้มา ชี้มา พี่เขามาจากไหน3คน พี่ต้องร้องเพลงมันต้องถอนอ่ะมันเป็นงึกงึกงักงักอ่ะมันเป็นกึกกึกกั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 กใครวะ ตึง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 จ้อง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 จังฉี่มันต้องถอนอ่ะจังฉี่มันต้องถอนเฮ้ยให้ร้องเพลงอะไรเนี่ยฮะ คุณผู้ชมให้ผมร้องเพลงอะไรเนี่ยอยากเห็นครับลุ้นลุ้นใช่ครับผมมีผู้หญิงผมยาวเลยตรงบันได เฮ้ยบันไดเหรอเขาบอกตรงบันไดไม่ใช่เหรอ ฮะ เขาบอกตรงบันได บันได อะไรแวบๆวะ ระวังนะครับ พี่โทรหาผมหน่อยครับเดี๋ยวผมบอก เดี๋ยวผมส่งอะไรเบอร์ให้อะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยว ร้อนวะเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันไป มันไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย ขนลุกเฮ้ย ใครวะ ใครอะ ฮะ เสียงมาจากตรงนี้ เฮ้ย ไปเดี๋ยวเราไปดูนู้นกัน จะได้ไปทำภารกิจได้ทำอะไรให้มันเสร็จๆไป ไม่ไหวแล้ววะ ดูนะครับ
ความเก่า
ความเก่า อยู่ข้างล่างเปล่าไม่แน่ใจครับพี่ๆเพื่อน ไม่แน่ใจนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน โอ้ย ยังร้อนเลยนะครับ ร้อนสุดๆนะ นี่ผมจะพามาทำความรู้จักกับเจ้าของนะครับท่านเจ้าของของที่นี่นะครับ พี่ๆเพื่อนๆคิดว่าท่านดุไหม พี่เพื่อนๆคิดว่าท่านดุไหมครับเป็นนายทหารนะครับ เป็นนายทหารนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะ คิดว่าท่านจะดุไหมพี่เดินดีๆนะระวังเรามือ เดี๋ยว อะไรวะ เป็นตาย่านเนาะหรือผู้บ่าวลูกติดใช่ครับขอบคุณมากครับพี่
เป็นตาย้านอีหลี
ดูท่านนะครับ เห็นไหมอันนี้เอาถือดิเดี๋ยวพี่คารวะท่านก่อน ข้าพเจ้าไม่ใช่มารครับหวงไม่อยู่ในเนื้อซึ่งข้าพเจ้ากลับหัวไป ถ้าท่านอยากออกมาปรากฏตัวก็ออก ใช่ไหม เบาๆ เป็นระเบียงเนี่ย
เออมันเป็นระเบียง ไม่มีใครนะครับ เฮ้ยได้เห็นเงาใครวะพี่ นั่น
ไหน
ขาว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  เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ชุดขาว พี่เพื่อนชุดขาว เมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย เขาทักมาหลายคนแล้วนะพี่
เหรอ
ชุดขาวเออ
เฮ้ยชุดขาวนี่ไงชุดขาวเนี่ย เฮ้ย หลอนวะเดี๋ยว ลงไป
พี่ก็ทักมาหลายคนแล้ว
ลงไปตั้งหลักก่อนไป ตั้งหลักข้างล่างก่อน โอ้ยร้อนเลยวะ ร้อนสุดๆเลย พี่ๆเพื่อนครับบอกเลยว่า ตอนเนี้ย แล้วหมาก็เห่าด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอลงไปตั้งหลักก่อน แล้วดูนะ กล่องแป๊บนะครับพี่ๆเพื่อนแก๊ปใช่ไหมแถวนี้เขาเจ้าถิ่นแรงไหมครับแรงครับพี่
แก๊ป สุดยอดครับ
โคตรแรงเลยครับ โดนตั้งแต่เข้ามาเลย นะครับ โอ้ อุ๊ย ร้อนว่ะ ยังร้อนเลย โคตรร้อนเลย อ๋อ โอเคครับพี่ๆเพื่อนเดินทางมาถึงท้ายไลฟ์แล้วเนื่องจากพื้นที่มันไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็บรรยากาศ ค่อนข้างหลอนเลยนะพี่ๆเพื่อนสุดๆนะเดี๋ยวพรุ่งนี้
สุดๆ
ใจเย็นๆเดี๋ยวผมจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้นะครับสถานที่ที่แบบว่าอลังการงานสร้างเคยออกข่าวมาหลายรายการแล้วด้วยนะครับอดใจรอวันพรุ่งนี้นะครับพี่ๆเพื่อนทาง TikTok YouTube Facebook นะครับจัดเต็มนะครับผมและวันนี้นะครับขออนุญาตลาพี่ๆเพื่อนไปก่อนนะครับดึกมากแล้วนะแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนจะมีคน มองมาจากข้างบนนะครับ
ดูหลังให้หน่อย
ดูหลังเอ็งดูหลังเลยไป ครับ โอ้ยยังร้อนเลยเดินระวังขอบคุณมากครับเจ้าของตามแน่เลยค่ะใช่ครับ
ต้องขอเข้ามาก่อนนะ
ขอเข้ามาดิพี่ครับระวัง ครับข้าพเจ้าไม่ได้มาลบหลู่รบกวนใดๆทั้งสิ้นนะข้าพเจ้าแค่มาถ่ายทำให้คนดู ได้รับชมบรรยากาศความหลอนหากผิดพลาดประการใดข้าพเจ้ากราบขออภัยมาณที่นี้ โอ้ย ไปร้อนเลยโอเคครับพี่ๆเพื่อนยังไงเดี๋ยวผมกับน้องชายขอออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับรู้สึก ผมไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว เมื่อกี้โดนมาตั้งแต่ตึกบุปผาแล้วนะครับพี่เพื่อนๆใครดู TikTok ใครตามจาก TikTok จะเห็นนะครับว่าผมโดนกวน โดนป่วนหนักมากนะครับไปเดี๋ยวขออนุญาตออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
ไป